ดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงษ์นะครับวันนี้คลิปยาวสัก3นาทีนะครับมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับ ระบบน้ำมันของจักรพงที่ เพื่อนๆอยากจะรู้นะครับรู้แล้วซ่อมเองได้ไหมนะครับอาจจะซ่อมยากหน่อยนะครับแต่บางคนมีเทคนิคในการซ่อมก็จะซ่อมได้นะครับ เมื่อเราขันน็อตล็อกฝาจากไอ้ล็อกแท้งจาก4ตัวนะครับ4ตัวตรงนี้นะครับ ออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็เปิดแท้งออกมาเนี่ยนะครับจักรพงจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นจักรพงทรง standard นะครับจะเป็นทรงของฝาน้ำมันแท้งน้ำมันจะเป็นแบบนี้อันนี้แท้งน้ำมันที่มันขึ้นเขียวเพราะว่าน้ำมันเขาไม่ได้ถ่ายนะครับน้ำมันมันเน่านั่นเองนะครับ แท้งน้ำมันจะเป็นแบบนี้ก่อนทำอย่างอื่นช่างก็ต้องล้างก่อนแล้วค่อยประกอบนะครับแล้วก็เพื่อนๆเห็นคราบเขียวตรงนี้ไหม เนี่ย คราบเขียวตรงนี้ก็คือคราบน้ำมันที่มันเสียก็คือเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่ายมันแล้วก็มันจะไปทำน้ำมันเนี่ยถ้ามันเสียมันจะไปทำปฏิกิริยากับพวกทองเหลืองที่อยู่ในชาร์ปตะขอพวกนี้พอมันนานไปนานไปมันจะเกิดสีเหลืองก่อนแล้วเกิดสีเขียวพอเกิดสีเขียวนี่คืออันตรายเลยนะครับสีเขียวมันจะเป็นตัว เคลือบติดหนึบเลยนะครับทำให้พวก ชุดชาร์ปชุดอะไรข้างในอาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะครับเนี่ย เสียนะครับพอเสียสึกหลวมนะครับประมาณนั้นนะครับน้ำมันของจักรพงก็จะมีปั๊มนะครับระบบน้ำมันของเขานะเขาจะมีปั๊มตรงนี้นะครับเวลาจักรหมุนเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูเฟือง นี่เฟืองนี้มันก็จะหมุนนะครับเฟืองนี้จะเป็นเฟืองโรตารี่ในการขับบีบน้ำมันแล้วก็ดันขึ้นนะครับหลักการของเขาเฟืองโรตารี่นะครับก็คือว่า น้ำมันไหลเข้าไปในช่องของเฟืองเฟืองบีบอัดน้ำมันขึ้นไปนะครับ ท่อนี้นะครับจะเป็นท่อที่จะมาเลี้ยงส่งน้ำมันมาเลี้ยงตรงโคนสะพานฟันนะครับส่วนข้างบนนะครับ ที่มีท่อติดโยงขึ้นไปข้างบนนะครับจะเป็น ท่อที่ส่งน้ำมันขึ้นไปดูดน้ำมันขึ้นไปข้างบนแล้วใช้หลักการในการตกของน้ำมันลงมาแล้วก็ชะลงมาแล้วก็ ทำความหล่อลื่นให้กับพวกนี้นะครับก็คือใช้หลักการในการดูดขึ้น ตกลงดูดขึ้นตกลงวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับจากพงจะเป็นอุตสาหกรรมจะเป็นการดูดแล้ววนขึ้นวนขึ้นแล้วตกลงแล้วก็ดูดใหม่วนขึ้นตกลงดูดใหม่นะครับถ้าปั๊มนี่จะไม่ค่อยเสียหรอกแต่ถ้าสายน้ำมันพวกนี้ขาดนะครับตัวข้อต่อแตกหักนะครับอันนี้ก็คือน้ำมันมันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันไม่ฉีดนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ที่น้ำมันฉีดขึ้น เราก็ฉีดน้อยหรือไม่ฉีดเลยปกติแล้วเวลาเราเหยียบน้ำมันต้องพุ่งขึ้นตรงนี้นะครับถ้าไม่พุ่ง ไม่ฉีดเลยเนี่ยมันจะทำให้หมายถึงระบบน้ำมันไม่ฉีดขึ้นมาก็คือน้ำมันมันจะไม่ฉีดขึ้นมาเพื่อเลี้ยงนะครับจุดนี้นะครับอันนี้ที่เป็นเห็นทองเหลืองใหม่ๆเนี่ยนะครับผมเปลี่ยนเพราะว่านะครับ เนี่ยนะครับมันจะเป็นชาร์ปเสาเข็มที่มันไม่โดนน้ำมันแล้วมันก็จะหลวมพอหลวมแล้วเนี่ยเสาเข็มโยกเสาเข็มโยกทำให้จักรพงกระโดดเวลาเย็บเร็วนะครับซึ่งนะครับจุดนี้ไหนไฟอยู่ไหนเนาะนี่ อันนี้จะเป็นข้อต่อน้ำมันที่มันขึ้นมาที่ผมถอดออกนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเขาเย็นมากนะครับ ตัวโค้งลงจะเป็นตัวฉีดน้ำมัน ถ้าน้ำมันพุ่งขึ้นมาจะฉีดลงเพื่อที่จะ เลี้ยงเพลานะครับ ส่วนตัวข้างบนจะเป็นฉีดขึ้นหลอดแก้วแล้วก็ตกลงไปเลี้ยงเพลาเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เพื่อนๆถอดออกมามันจะอยู่จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับมันจะมีข้อต่อตัวเนี้ยเล็กๆเนี่ยนะครับนี่ เขาเรียกข้อต่อชุดฉีดน้ำมันนะครับ บางคนเนี่ยจะไม่มีแล้วมันจะละลายนะครับ ก็คือมันใช้งานนานมันเป็น คล้ายๆกับอลูมิเนียมไม่ใช่อลูมิเนียม น่าจะเป็นอลูมิเนียมแหละครับเนี่ยนะครับ มันละลายพอมันละลายแล้วเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันไม่ฉีด เวลาน้ำมันดันขึ้นมาตรงนี้นะครับรูนี้นะครับ มันก็จะตกลงตรงรูนี้เลยนะครับ ไม่ฉีดขึ้นมาหาท่อพอไม่ฉีดขึ้นไอ้พวกเพลาข้างบนเนี่ยมันก็จะทำให้มันสึกหรอเร็วเพราะมันไม่โดนน้ำมันจะโดนแต่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะสึกหรอเร็วแล้วก็จะหลวมเร็วนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งข้อต่อน้ำมันใหม่มันจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับนี่อันนี้นะครับจะเป็นแบบนี้มันจะวางอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือจุดหลักๆเลยเพื่อนๆทำความสะอาดแท้งเสร็จแล้วต่อสายน้ำมันเสร็จแล้วแต่น้ำมันไม่ฉีดเพราะว่าตัวนี้นะครับไม่มีตัวนี้มันละลายไปนะครับพอละลายไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ต่อปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้น้ำมันมันไม่ฉีดขึ้นมา เข้าท่อนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นข้อต่อที่ต่อกับตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงเพลาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆอาจบางคนที่ทำอาจจะไม่รู้นะครับ เวลามันละลายมันก็จะละลายแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือตัวที่มันละลายนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ นะครับ จุดนี้เลยจะเป็นจุดสำคัญนะครับ ในการที่จะ เป็นจุดส่งน้ำมันขึ้นมาเพื่อที่จะส่งขึ้นมาหาท่ออีกทีนะครับ ระบบน้ำมันของจักรพงผมจะบอกไว้เลยเพื่อนๆ ถ้ามันเสียมาเนี่ยนะครับชาร์ปตะขอเนี่ยไปเลยนะครับ ไปก็คือเหมือนกับมันหลวมเร็วเพราะมันหลวมเร็วทุกอย่างมันก็จะรวนหมดนะครับ เต้าตะขอหลวม ทุกอย่างหลวมนะครับ ที่ผมเน้นเราก็บอกเพื่อนๆนะครับว่า ให้เพื่อนๆได้ดูแลระบบน้ำมันก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันสัก 6-7 เดือนถ้าใช้งานหนักก็เปลี่ยนทีนะครับ กรองน้ำมันเนี่ยนะครับสำคัญนะครับ เปลี่ยนมันด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยนะครับ ถึงเราจะเปลี่ยนน้ำมันใหม่กรองมันเขียวแล้ว ยังไงมันก็ เขียวเหมือนเดิมนะครับ น้ำมันก็เขียวเหมือนเดิมกรองน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหลังจักรตรงนี้มันจะโผล่เป็นโกโดออกมาและมันจะเป็นถ้าเป็นทรงจักรเย็บทรงนี้นะเนี่ยดูสังเกตดูที่แป้นนะครับ ทรงทั่วไปนะครับ มันจะโกโดออกมาตรงนี้เลยนะครับกรองน้ำมันเราขันน็อต3ตัวดึงออกเจอกรองดึงออกนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ วันนี้พอแค่นี้แหละนะครับ ให้ความรู้เรื่องระบบน้ำมันไว้เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆได้เสียเงินเยอะ อันนี้คือผ่าเครื่องแล้วเนี่ยหลักพันเลยนะครับ รวมอะไรด้วยนะ แพงเหมือนกันนะครับ